สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Cherry Town ครับเซิร์ฟ mod นะครับน่าเล่นนะเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้เล่นฟรี PC มือถือส่วนวิธีการเข้าเล่นนะแค่เราเข้าไปขอ whitelist ใน Discord เท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเล่นฟรีเลยและในเซิร์ฟนี้มา 5 คนสร้างแก๊งฟรีนะครับเซิร์ฟนี้นะหาเพื่อนมาให้ครบ 5 คนสร้างแก๊งฟรีติดต่อแอดมินได้ใน Discord ได้เลยนะครับนี่ส่วนจุดเกิดครับทุกคนพอเราออกมาแล้วก็วิ่งมาหากระเป๋าตัวนี้นะครับอยู่ใต้ต้นไม้เนาะเราก็จะได้รับของเด็กใหม่นะครับพร้อมกับกล่องสุ่ม Subway 5 กล่องนะครับทุกคนนะส่วนร้านค้าครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ถ้าได้กล่องมาแล้วนะครับก็เปิดได้เลยนะครับมี5กล่องเนาะแล้วก็จะมีแฟชั่นให้ด้วยนะครับแฟชั่นเด็กใหม่เนาะสามารถใส่ได้นะครับทุกคนนะนี่แจกให้กับทุกคนนะครับ Cherry Town ครับอย่างกับ The Sims นะครับข้างบนนะเท่ดีนะแล้วก็จะมีกล่อง Subway ครับทุกคนนี่เปิดแบบนี้เลยนะโคตรเท่ <laughs> เฟี้ยวป่ะทุกคนเซิร์ฟ mod เท่จังนะครับนี่ก็สามารถเปิดได้นะครับก็จะมีสุ่มรถสุ่มของงานต่างๆนะครับนี่เลยทุกคนนี่เท่เปล่าก็ผมสุ่มไปได้รถมา2คันนะครับและรถคันนี้ครับทุกคนโคตรเท่แล้วก็โคตรแรงนะครับคันนี้เป็นรถ donate กาชานะครับทุกคนนะนี่เดี๋ยวขับให้ดูก่อนนะครับโคตรแรงนะแล้วก็เสียงโคตรเท่ด้วยนะครับนี่เป็นรถในกาชานะครับเราก็ลองไปสุ่มดวงกันดูนะครับนี่ในเซิร์ฟนี้อันนี้ขับโชว์ก่อนนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าถ้าเราอยากได้นี่มันจะอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนนะนี่ขับอย่างเฟี้ยว โคตรเท่นะครับนี่นะถ้าใครมีนี่บอกเลยว่าคนในเซิร์ฟนี้ตาเป็นมันนะครับทุกคนนะก็สนับสนุนเซิร์ฟด้วยนะครับนี่ถ้าจะเปิดนะครับก็เลือกไปที่ donate นะแล้วก็เลือกไปที่กาชาปองตรงนี้นะครับเริ่มต้นแค่ลูกละ10 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนนะแล้วก็ VIP แค่15 บาทเท่านั้นครับทุกคนเซิร์ฟนี้อย่างเฟี้ยวเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรดีโคตรแรงครับคันนี้นะครับและการเปิดกาชานะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนี่เปิดกาชาปองครับถ้าเปิดได้รถนี่โคตรโชคดีเลยครับบอกเลยนี่ ก็ลองมาสุ่มมาดูกันนะครับนี่ตอนสุ่มกาชาก็ลุ้นดีนะครับทุกคนนะเป็นเหมือนสุ่มบิงโกเลยนะเมื่อกี้นะโคตรเท่นะครับนี่เลยแล้วก็จุดต่อไปครับก็จะเป็น label ในเซิร์ฟนะครับนี่ label ในเซิร์ฟนี้ไม่ต้อง craft บัตร label อีกแล้วนะครับสามารถที่จะเข้าใช้ได้ทุกเมนูเลยนะครับทุกคนนะนี่ได้ทุกโต๊ะเลย บอกแบบนั้นเลยนะครับจุดนี้เป็นจุดซ่อมอาวุธนะครับทุกคนนะนี่มาซ่อมได้ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้มีตู้เซฟนะครับก็ไป craft กุญแจแค่นั้นแหละนะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีอาวุธนะครับที่อัปเดตมาใหม่นะครับ tier 2แล้วนะนี่มี tier 1 tier 2นะครับ tier 3กำลังอัปเดตมาให้นะครับนี่กำลังรอคน เขากำลัง craft อยู่นี่เองครับทุกคนนะนี่อันนี้ก็จะเป็นจุด rebel นะครับอย่าลืมมาด้วยต่อไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปทัวร์โรงพยาบาลกันบ้างนะครับนี่ก็จะมีหมอยืน standby ไว้ตลอดเลยนะครับและหมอขับรถนารูโตะเลยนะครับโคตรเท่ <laughs> รถ mod ครับโคตรสวยเซิร์ฟนี้แล้วก็ในโรงพยาบาลนะครับออกหรูๆแบบนี้เลยนะครับนี่พื้นกระจกครับทุกคนให้อารมณ์แบบหรูๆดีเนาะโคตรเท่ครับส่วนตรงนี้จะเป็นสับปะรด3ลูกนะครับเป็นทางเข้าเกาะ AFK นั่นเองครับทุกคนนะนี่เกาะ AFK นะสำหรับเซิร์ฟนี้ครับเหรียญ AFK นะครับใช้แค่ประมาณสัก3เหรียญนะ 2-3 เหรียญนะครับทุกคนนะในการแลกแฟชั่นในเซิร์ฟนี่เองครับแต่อุบไว้ว่าจะเป็นแฟชั่นแบบไหนนะครับทุกคนนะก็1ชั่วโมงต่อ1เหรียญนะครับทุกคนนะนี่ก็ประมาณสัก3เหรียญนะแอดมินบอกอย่างนั้นนะครับทุกคนนะนี่ก็ไม่เยอะนะเหมือนเซิร์ฟอื่นเป็น100หรือว่าเป็น50นั่นก็เวอร์ไปนะเซิร์ฟนี้แค่3เหรียญเท่านั้นนะครับสามารถมาแลกของรางวัลในเซิร์ฟได้เลยนะครับจุดแรกก็อยู่ในเกาะเนี่ยนะครับทุกคนนะนี่ส่วนถ้ามา5คนสร้างแก๊งฟรีนะครับทุกคนนะ5คน10คน15คนนะส่วนตรงนี้ครับจะเป็นกิจกรรม AirDrop ก็ทุกคนเอ๋ยนี่กิจกรรม AirDrop นะครับก็เป็นของแก๊งนะครับนี่ถ้าเป็นแก๊งในเซิร์ฟนี้ครับอย่างที่บอกไปนะมา5สร้างแก๊งฟรีนะครับนี่ก็มีแก๊งที่มา5คนพอดีนะครับโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ <laughs> แต่ถ้าเรามาคนเดียวครับก็จะโดนตุ๋ยแบบผมเนี่ยนะนี่โอ้โหเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย <laughs> แล้วก็ตอนที่ตีกันนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยครับทุกคนนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับนี่มี เลือดกำเดากระชอกด้วยนะครับทุกคนนะ <laughs> นี่เห็นป่ะเฟี้ยวป่ะ นี่ไม่ค่อยได้เห็นเซิร์ฟอื่นเนาะที่มี เลือดกระเด็นแบบนี้เนาะ ก็ถือว่าได้อยู่นะนี่ครับเรียบร้อยไปครับจังหวะนี้นี่หลับแบบซาตินเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนเลย <laughs> เฮ้ย ผมหลับช่วยด้วยโอ้ยไม่มีใครช่วยเลยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะถ้าเข้ามาคนเดียวนะครับนี่และจุดต่อไปครับทุกคนอันนี้มากับแอดมินนะครับชิวๆกันเลยนะนี่จุดตรงนี้ครับก็จะเป็นเหมืองแร่นี่ครับทุกคนนะเดี๋ยวพาทัวร์แล้วกันนะนี่ เหมืองแร่แร่โคตรสวยนะครับและแร่ก็เป็นธีมเดียวกันกับภาพของเซิร์ฟเลยนะครับเนี่ยตอนที่เราโหลดเข้าเซิร์ฟเนาะสวยดีนะเป็นเหมือนคริสตัลสีฟ้าๆนะครับทุกคนนะนี่และถ้าเราจะ เขาเรียกว่านะถ้าเราจะ ทำการขุดแร่นะครับเราต้องมีค้อนขุดก่อนเนาะก็มารับตรงนี้นะครับ ต้องมาซื้อเนาะ200 บาทเท่านั้นนะครับ200เงินเขียวนะทุกคนนะเงินในเกมนั่นแหละนะครับนี่ก็แค่กด N นะครับทุกคนนะนี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอ่ะ นี่กด N ครับทุกคน กด N แล้วก็ตีครับ ชิวๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่เป็น VIP ในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการฟาร์มแบบ auto นะครับ กด ALT ตรงกลางนะมันจะมีจุดอยู่นะครับ ก็เริ่มต้นแค่วันละ 15 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคนนะนี่ก็คือเริ่มต้น VIP แค่ 15 บาทนะเซิร์ฟนี้ กด ALT ตรงนี้ครับมันก็จะขึ้นว่าคุณได้เปิด auto แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องเป็น VIP นะมันถึงจะวิ่ง auto ให้เรานะครับ ถ้าเราไม่เป็น VIP เราก็จะต้องวิ่งเองแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนะนี่ก็ลองดูนะครับ ทุกคนนะสนับสนุนเซิร์ฟไปด้วยนะ ส่วนจุดตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดตัดไม้เองนะนี่ถ้าใครชอบทำงานนะครับ จุดตัดไม้ก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองเท่าไหร่เนาะเงินดีด้วยนะครับ ทุกคนนะ นี่ก็มาตัดกันได้ <laughs> ตัดแบบชิวๆครับ ใส่ชุด Cherry Town นะครับนี่อันนี้ก็คือ skin เริ่มต้นเลยนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเปลี่ยน skin ด้วยนะ ค่าเปลี่ยนในเซิร์ฟนี้แค่ 20,000 เท่านั้นนะทุกคนนะไม่แพงนะ นี่ครับมี skin หลายแบบให้เลือกสรรนะครับนี่มีสีส้มด้วยตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็มีไอ้หนุ่มเฟี้ยวนะครับนี่ ตัวนี้ครับ 20,000 เท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เฟี้ยวมากกว่านั้นนะครับ มีแบบขายแบบ coin นะครับ100 coin เท่านั้นนะครับ นี้เป็น skin พ่อหนุ่ม Converse นะครับโคตรสวยแล้วก็ ผู้หญิงก็มีนะ นี่เป็นอีเจเสื้อชมพูนะครับทุกคนนะก็เลือกดูนะ ถ้าใครอยากได้ตัวไหนนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะ ถ้าซื้อก็แค่กด N เท่านั้นนะอันนี้ก็คือใช้ coin 100นะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือสายฟรีนะครับ นี่ 20,000 เงินเขียวเท่านั้นซื้อเรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีแฟชั่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการใส่ให้ดูด้วยนะ ถ้าเป็นแฟชั่นครับ เราสามารถที่จะใส่ในกระเป๋าเราได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปในสล็อตที่เราอยากใส่นะครับ ก็ใส่ 1 2 3 4 ไปนะครับ อย่าให้ซ้ำนะครับ ถ้าเรา ไปกดซ้ำนะครับ มันก็จะใส่แทนที่กับ skin ตัวก่อนนะแฟชั่นตัวก่อนเนาะ นี่ผมก็ใส่กระเป๋าไปนะครับ มีหลายอันนะ มีปีกนกด้วย นี่ skin สวยๆ มีเพียบนะครับเซิร์ฟนี้นี่ก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆ มาเรื่อยๆแหละนะครับ นี่ไม่แน่ว่า skin ที่ผมใส่ให้ดูตอนนี้ครับ อาจจะเป็น skin ที่มาจากเหรียญ AFK ก็ได้นะครับทุกคนนะ สายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับทุกคนนะ นี่ กระเป๋าครับ มีกระเป๋าหลายแบบนะ ให้เลือกได้นะครับ แบบใหม่ก็จะเป็นตารางเนาะ ส่วนเริ่มต้นก็จะเป็นแบบ เขียนเอาเลยนะครับ เป็นบรรทัดบรรทัดเนาะ ส่วนเปลี่ยน skin ก็เลือกไปที่ skin เลยนะครับก็จะเขียนว่า skin เลยนะ นี่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ ทุกคนนะ เมนู interface เข้าใจง่ายนะครับ นี่ แล้วถ้าเราเผลอล่ะทุกคนทำไงดีนี่ เผลอไปใส่ซ้ำในสล็อตเดิมทุกคน นี่ไม่ใช่สล็อตเดิมเด็ก็คือใส่กระเป๋าซ้ำสองอันเราจะทำยังไงนะครับ ทุกคนนะนี่มีวิธีอยู่นะนี่ถ้าเรา กดใช้ซ้ำอีกรอบหนึ่งมันจะไม่ได้นะครับ ทุกคนนะนี่ก็คือเราต้องพิมพ์ทับ ถอดชุดนั่นเองครับทุกคนนะนี่พิมพ์ภาษาไทยเลยนะครับชิวๆเซิร์ฟนี้ นี่ ถอดชุดนี่มันก็จะหายไปครับมันก็จะเหลือแค่กระเป๋าปกติของเรานั่นแหละนะครับเซิร์ฟนี้เข้าใจง่ายเล่นง่ายด้วยนะครับนี่เลย นี่ถ้าเราอยากจะทำอะไรก็ลองหาดูนะนี่ก็คือ skin นั่นเองครับเป็นรูปเหมือนชุดสีขาวเนาะ แล้วก็ถ้าใครกำลังหาเล่นเซิร์ฟนี้อยู่นะครับกำลังหาเซิร์ฟแนวนี้เนาะก็ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะวิธีเข้าเล่นง่ายจัดนะแค่เราเข้าไปในดิสเนาะแล้วก็ใส่ชื่อของเราที่ใส่ในโปรแกรม launcher ของเซิร์ฟนั่นแหละนะครับนี่ก็ลองโหลดมาหาเล่นดูได้นะครับฝากเซิร์ฟนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม